สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องป้องไปครับแล้วล่ะครับมื้อนี้เฮ็ดเป็นก้อยเลยว่าซั่นเพราะว่าคำเรียกร้องมาหลายปกติว่าสิจูเฮ็ดก้อยสำหรับพระเอกเบลมาเอาเด้อ เอาผู้ใดแน่อยู่หั่นต่อโชคนางเอกอ้อน ผู้ใดโคมไตหัวอยู่นั่น มาเอาก้อยไปกิน
อันนี้ไปกิน3คนเด้อ
บ่เอา
ยายดอนนางเอกติ้มน้ำ
เอาเลยครับเพราะว่าทั้งหมด13กล่องแม่แดง5กล่อง
ขอบคุณครับ
พี่พัด 3กล่อง ครับแล้วก็ คุณพี่ยังก็ หากล่องเนาะเอาปั่นกันกินมานี่มาลูกมา ใครจะเอากู้ก้อย
เรารับเงินกล่องหนึ่งสามคนเรา
เอามาเอาเอ็ดดี้กับเซกี้เด้อ
ได้ค่ะ สามแม่ลูก
เอาเลยลูกเอาเลยนี่ดาวไก่น้อย กล่องหนึ่ง อันนี้จะให้แดนเซอร์2กล่องให้ทีม อันนี้คนละกล่อง2กล่อง ไปแล้วเนาะพระเอกเบลไปแล้วเอา ไปโจมไปแล้วพุ่นทั้งพุ่นละ เอาเพลงตัวมาบ่นี่ มาจานอุเทนไปกินกับจานอุเทนนี่ เพียไปกินน้ำกันเลยนี่ มันนั่นมี2คน13ก่อน
ผมกับจานตุ้มบ่
แมน เอาไปน้ำกันเลย2คน
ครับมา
ขอบคุณครับพี่น้องแฟนคลับ FC เพิ่นรวบรวมมาแล้วทั้งเบิด13กล่อง นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปให้ทีมงานแดนเซอร์ก่อน ปันกันทั่วถึง น้องรถเมย์ เฮล เอาให้น้องๆแดนเซอร์หน่อยมัน เพื่อเขาอยากกิน อันนี้2กล่องฝากให้น้องๆแดนเซอร์ด้วยนะ จ้า ก้อย เอาไม่บ่เปิด โอเค นะครับไปทีมแดนเซอร์ทั้งพุ่น นะครับบาทนี้ ทีมพ่อครัวแม่ครัวทีมรถทีมล่าเฮ้าว่าจังไหน ลูกพี่ออก ปุ่นทั้งปุ่นประชุมหรอบ่ทั้งปุ่น เอาไปทั้งครัวจักสองเนาะเพราะว่าทีมบ้านผีเอาไปแล้วว่างัน น้องเบลเอาไปด้วย อ้าว ใส่ละยายปวง เอาทั้งนี้ทีมแม่ครัวทีมหยังเอาน้ำกันดิเด้อ มันได้บ่หลายนะยาย เอายายเอา เอาก้อยจ้าเจ้าเป็นตัวแทนแล้วเอากินน้ำกันบนสุกคนนี่แหละ หมายถึงว่า FC เพิ่นเหมาแล้ว ก็เลยเลาะแจกให้เลยมันไม่มีรายชื่อนะเอาแล้วแต่ผู้ใดสิกินจังสินะ เอา ไปให้กินน้ำกันกินน้ำกันลุงตู่แจกแล้วเด้อลุงตู่ แจกแล้วแจกแล้วบนน้ำพุ่น เอาหมายถึงว่าอยากกินใส่กระลงรถ เป็นจุ่มเป็นจุ่มโอ้ยจังสิถามจังอยู่หมองกะสิฮู้ที่เจ้าสิไปกินหมองไหนซะนะเฮ้ยเนาะโอ้น้ำพ่อใหญ่ตู้เอายากอีหลีวะ เข้าใจยากอีหลีพ่อใหญ่นี่ไหม <laughs> เจ้าอยากกินน้ำไผ่เจ้าไปหากินรถพ่อเอ้ย สองกล่องนี้ก็จะไปให้ทีมนักดนตรีบัตร มันบ่หลายพี่น้องมัน13กล่องก็เลยว่าแบ่งกันไป เอา กินรถกินรถกินน้ำไผ่ก็กินรถพ่อ โอ้เนาะ โอ้น้ำพ่อใหญ่ตู้ว่าเข้าใจยากอีหลีวะ <laughs> อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ <laughs> จักสิว่าจะไหนล่ะพ่อเอ๋ย อาจารย์นักดนตรีอยู่กันครบไหมเนี่ย เอา ครบแน่บ่ครบแน่กับบ่เป็นหยังดอกเอาน้ำกันนี่ละ สีมันลืมตึมตั้ม เอาก้อยก้อยก้อย ผู้ใดสิเป็นตัวเอาจานรับเอามาเราจานเอา กินน้ำกัน เหลือสองกล่องก็เลยมาให้ทีมนักดนตรี ก้อยเอาบ่ได้จูเด้อมันนี่ก้อยเอาเด้อ เพื่อสิแล้วตั้งแต่มันเวียนพุ่นน่ะจนปวดหัว กินข้าวแรงกินข้าวแรง ไป เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปตั้งปุ่นก่อน นั่นละ พอได้จวดจาดกัน FC เพิ่นซื้อให้แล้วแบ่งกันไป ทุกไฟทุกแผนก นี่ลูกตัวมากินกับนักดนตรีก็ได้เจ้า <laughs> พ่อใหญ่ตัว ไปกินน้ำผมก็ได้ปะ ผมแบ่งไว้กับพ่ออ้วนอยู่ ไปกินน้ำกันเฮา ครับผม ตอนนี้กำลังตุ้มโฮมกำลังจะ ประชุมนะครับเตรียมงานกันนะครับตอนนี้ หมองละสองกองสองกองนักดนตรีสองแดนเซอร์สอง นะครับกินและบอกไปกินน้ำนักดนตรีก็ได้ บ่ก้อยไหม
เอามา
เอาติ
ตอนนี้
หนูไม่กินเนื้อดิบ
ก็สามารถจะถ่ายได้นะครับ
เอาเหรอครัวเอา
หนูกินเป็นตะลวก
ครัวเอาครัวเอา
ตอนนี้บรรยากาศ
ก็บ่กิน
บ่
เดี๋ยวอีกสักครู่
โอเค
ย่านเลือด
ตอนซ้อมเราอาจจะจำ
โอเคไม่ต้องกินสนะไม่ต้องกิน
นะครับตอนซ้อมเราจะจำ
ปั้นเขาจะค้ำก่อนพี่น้องบัดนี่
เพราะว่า เราก็ยังไม่
ทีมแดนเซอร์เราเอาแดนเซอร์ใหม่บ่ครับ
นะครับ100% พี่น้องอย่าคอมเมนต์
ใส่ละก้อยไปใส่ละบ่ครับ บ่
ตอนนี้ถ่ายได้นะครับมาเลยแต่ว่าตอนซ้อมนะครับอาจจะสงวนสิทธิ์สักหน่อย จะประชุมจะเข้า พอได้ปรึกษาเรื่องกันทำมาครบพอดีละ มาครับมา เข้ามาครับ
เบิดทุกแผนกทุกตำแหน่งบ่
ก็เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
เอาทุกตำแหน่งเลยทุกตำแหน่งเลยถ้างั้นน่ะ นักดนตรีไล่เพลงสักก่อนก็ได้สัน มาเด้อสุขูสุคนเด้อว่าสัน ผู้ใดกินข้าวอยู่ก็กินสักก่อน <laughs> ว่ายเว้าก็เว้ากินข้าวก็ดอกเว้ย
อันนี้ของจ้าเปียวคือว่าของอัน ตลกน้ำกัน
หากล้องนั่นล่ะเอาขึ้นไปหั่น
เออ
เบิดหาเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
ของเบียวละของเจ้าก็ตั้งหากไปกันไป
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของเจ้าตั้งหากโอเคครับโอ้ยังถือกลับมาอยู่เนาะ เอาโอเคมาแต่งพระเขามากินที่เฮา เพิ่นคือจะเอิ้นประชุมนะทั้งหมดท่านได้กินข้าวอยู่ด้วยนี่ปั้นข้าวจะค่ำก่อน ก็ยังว่าอยู่นี่ พ่นกำลังไล่ๆไปแล้วทั้งหมด เอาโรเดอร์ได้ยินอยู่ดอกทั้งพี่ <laughs> จกเขามากินข้าวกับปลาอ้วนก่อน น้องไฮกินก้อยไหมเนี่ย
ไม่กินดิบค่ะ
ทำไมอ่ะคั่วเอาสินั่นไง
หนูไม่ชอบกินก้อย
โอ้กินก้อยว่ากินกินโป้ <laughs> ก้อยว่ากินกินโป้
กูแบบก่อน
อ้าวปิดไปก่อน
ไปประชุมมาทางครับ
ไป
ประชุมหมดทุกคนติ
เบิดทุกคนเบิดทุกคน เอาเข่าก่อนเอาเข่าก่อน เอาเข่าห่อนๆไปก่อน เขาเจ้าสิประชุมก่อนได้นี่ เขาเจ้าสิประชุมก่อนได้นี่ กินข้าวก่อนมาปะหิวข้าวแล้ว มาแม่จาน มาไปสิกินน้ำมาเด้อ มาโดดีกินข้าว มา กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนได้บัดนี้หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ผู้ใดบ่มากินดิบกับขวาวเด้อพี่น้อง
ผู้ที่แบงค์ทุกวัน
เอาถ้าเพิ่นประชุมแล้ว เดี๋ยวจังสิย่างไปพี่น้อง เพราะว่าเพิ่น กำลังเอื้อนกันประชุม นะครับขออนุญาตปั้นเขากับลุงตู่ก่อนลุงตู่พักมาไหมเฮา ว่างรถว่างรถมาผู้อ้วนมาคือกินอยู่ผู้เดียว บ่ อันของผู้ใดนั่นโอ้ของพระเอกตุ้ม มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันกับลาบก้อยซอยเสีย ปันกันกับบ่ครบปานใดดอกพี่น้องเพราะว่ามัน กะ13กล่องคือจานร้อยวันนั่นแหละทั้งเบิดเนาะแม่แดง5พี่พัด3นะครับแล้วก็ พี่เอียงอีกบุหานะครับของอันก็เลยปันกันบ่ครบปานใดดอกนะครับมันกัด พละคำสองคำเนาะ ก็ถือว่าพ่อได้จวดจัด นะครับ เอาโอเคพี่น้องมาที่กินข้าวก่อนโอ้ไล่ตาดิยกหน้ายกหลังอยู่ กินข้าวก่อนเด้อพยาบาลเด้อ มาแต่แล้วเวียก ขออนุญาตเด้อไปข้าวหนึ่ง
แซ่บแซ่บ
ไป เดี๋ยวจะยังไปประชุมน้ำเพลินก่อน ปั่นเขาจะค่ำกันพี่น้อง โอเคครับ